ทุกท่านนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะครับบริเวณทางออกนะฮะ
นี่ครับพี่ไข่วัดเขากรวดนะครับ
วันนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาไม่ค่อยเกินเท่าไหร่นะครับ
พี่ไข่วัดเขากรวด
วันนี้พี่ปีนี้นะครับพี่ไข่พี่จุกพี่จันทิมาเป็นเจ้าภาพนะครับในการทอดกฐินนะฮะ
พี่ไข่ พี่
เรียนเชิญทุกท่านได้นะครับบริเวณทางออกนะครับ
ไข่ พี่จุก จันทิมามีสามดูคนนะครับ นี่มันเป็นวันอาทิตย์ก็คนจะมากถ้ามันวันธรรมดาคนก็หลักร้อยแล้วครับ แต่นี่น่าจะเป็นพันนะครับวันนี้ โดยเฉพาะไก่นะครับไก่นี่มีเป็นแสนนะครับ เนี่ยในเข่งเนื้อยังทัน ไก่นี่จะเป็นแสน
นะครับท่านที่เพิ่งมาถึงครับก็ลงทะเบียนให้ก่อนนะครับต่อคิวให้นิดหนึ่งนะฮะ ลงทะเบียนให้ก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะเข้านะครับ
มาจากไหนกันครับวันนี้ มาจากไหนครับจังหวัดไหน
วัดอุณหภูมินะครับ
มาโพรามนี่เอง
โพธาราม
ถึงขั้นตอนนะฮะ
<laughs> แม่ก็อยากมาแต่ดูคิวแล้วต่อไม่ไหว
มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์
เออ
ถ้าวันธรรมดาก็
อ๋อวันธรรมดาวันธรรมดาไม่มี
น้อยหน่อย
เสาร์อาทิตย์
ใครพาแกมาอีก
นี่วันอาทิตย์
โอ้ยไม่ได้อะทีนี้โอ้ไม่เอา
ต้องมาวันธรรมดาครับ
วันธรรมดาลูกก็ไม่ว่างทำงานกัน
อ๋อ ก็ชวนพี่นามมาเนี่ย
เพราะว่ามันไปดังไอ
ข่าววันนั้นไง
เอาคนถวาย1 ล้านบาทให้หลวงพ่อ
อ่า
อะไรถูกหวยโพธาราม
นี่ข้างบ้านยังไม่รู้เลย
ใช่
นะครับก่อน